มื้อเย็นไม่มีวิทย์แหละขอกินแค่3คำพอ เดี๋ยวมันจะอิ่มเกินไปแล้วนอนไม่ได้ เนี่ยหมูยอกินแค่3คำก็อยู่ได้แล้วคำแรกก็เกือบครึ่งชิ้นแล้วคำ2คำ3ตามไปติดติดเต็มปากเต็มคำเฮ้ยกล้วยมาไงเนี่ยก็บอกแล้วไงว่าขอ3คำก็นึกว่า3คำเมื่อกี้พอแล้วใครบอกคะว่า3คำอย่างเดียวตัวเองเดี๋ยวเราแวะเติมของเข้าบ้านแป๊บนึงเนาะไหนจ๊ะของเข้าบ้านก็เราต้องเติมแรงก่อนเราจะได้เดินได้เพลินๆตัวเองรอเขาแป๊บนึงได้ไหมเขากินแค่3คำเองโอเคได้เลยแต่สิ่งที่ป้าแม็กเห็นเนี่ยเขาเรียกว่า3คำอิ่มไม่ได้อิ่มแค่ตอนนี้นะอิ่มถึงพรุ่งนี้เลยจ้ะฮะเดี๋ยวมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไหมก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะแค่หิวอ๋อมีบิวก็ต้องหิวแหละเขากินแค่3คำเองแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเองแล้วใครทันดูไลฟ์มีบิวแหลกกินตอนนี้เชื่อได้ว่ามีอึ้งดูดิทุกคนจานที่4มาแล้ว3คำ1จานพอทนแต่3คำ4จานพอเลยยังกินของหวานต่อได้อีกป้าแม็กไว้ใจมีบิวเกินไปไหมไหนบอกเขาว่ากินแค่3คำก็3คำหมดไงเดี๋ยวอาจจะเข้าใจอะไรกันผิดเรื่องนี้จะต้องชี้แจงให้ทุกคนทราบน่าจะไม่ทันแล้วมั้งดูหมดไปแล้วจ้ะก่อนกลับบ้านเอาครีมโฮมมี่มาให้แม่พิงค์ถ้าใครติดตามแม่พิงค์ก็น่าจะรู้จักแม่พิงค์เป็นอย่างดีเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายสู้ชีวิตกับตัวเองมาโดยตลอดป้าแม็กกับแม่บิวก็เลยเอาครีมโฮมมี่มาให้240 ขวดมาให้แม่พิงค์ไลฟ์เพื่อเป็นรายได้ของเขาถ้าใครเห็นแม่พิงค์ไลฟ์ไปอุดหนุนกันได้นะป้าแม็กกับแม่บิวไม่ได้อะไรเลยจากส่วนตรงนี้อยากช่วยแม่พิงค์จริงๆอิ่มใจสบายใจก็ต้องมาต่อที่หมูกระทะ เราตกลงกันว่า3คำเฮ้ยทุกคนเขากินแค่3คำจริงๆปึ้งปึ้งปึ้งโอเค3คำที่บอกไม่มีอยู่จริงนะทุกคนปล่อยให้เขาใช้ชีวิตอย่างที่เขาต้องการเลย